พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณสินชัย กรัณฑรัตนะนะคะนักลงทุนเจ้าของเพจ The Art of Fundamental ค่ะพี่สินชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอย
ค่ะ ในส่วนนี้เดี๋ยวชวนพี่สินชัยคุยก่อนว่าปกติแล้วอะเราก็เห็นเรื่องของการทำ M&A มาโดยตลอดเลยแต่ว่าในฐานะที่พี่สินชัยเป็นนักลงทุนทำไมพี่สินชัยถึงเริ่มสนใจแล้วเริ่มเข้าไปจับในส่วนของการที่เขามีการทำ M&A คะ
คือการทำ M&A เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า1บวก1มันเท่ากับ3เพราะว่าพอมีการควบรวมเสร็จ มันจะมีการขยายตลาดขยายฐานลูกค้าเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและบางกรณีเนี่ยมันก็ลดความเสี่ยงทางธุรกิจแล้วก็มีการขยายฐานธุรกิจและบางครั้งเนี่ยมันก็ลดหนี้สินได้ด้วย มันหลายๆกรณีในอดีตเนี่ยหุ้นหลายๆตัวบางทีมันขึ้นมา3เด้ง5เด้ง10เด้งก็มีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราสามารถไปแกะงบการเงินได้เราเห็นตรงนี้เราก็สามารถสร้างกำไร
ค่ะ
Big Short ให้กับการลงทุนได้ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจแต่ทำไมพี่สินชัยถึงเชื่อว่า1บวก1ถึงเป็น3ล่ะปกติเขาคิดว่า1บวก1มันก็ควรจะเป็น2แหละอะไรที่ทำให้เราเห็น value ที่มันเพิ่มขึ้นตรงนั้นคะ
อืมเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นหุ้นตัวหนึ่งเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะอันนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นการยกตัวอย่างจากประสบการณ์จากการทำการบ้านของพี่สินชัยละกันนะคะว่าพอเราเห็นสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นในหุ้นตัวนี้แล้วเราตามต่อยังไงบ้างนะคะอยากให้เห็นเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนในการทำงานมากกว่านะคะตัวนี้คือตัวไหนคะ
โอเคก็คือ ครับ โอเคสมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างกราฟแล้วกัน
ค่ะ
คือวันนี้ที่ผมอยากจะแชร์ mindset เรื่องการ M&A หรือว่า Merger and Acquisition ก็คือการควบรวมกิจการหรือว่าการซื้อกิจการเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทั้งสองอย่างว่าการควบรวมกิจการเนี่ยมันทำให้1บวก1เป็น3ได้ยังไงแล้วก็การซื้อกิจการเนี่ยมันทำให้1บวก1เป็น3ได้ยังไงแต่บางกรณีเนี่ย1บวก1ติดลบก็มี เราก็ต้องไปวิเคราะห์งบการเงินนิดนึงไม่ใช่ว่า1บวก1มันจะเป็น3เสมอไป1บวก1ติดลบ1ติดลบ2ก็มีนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเค
มาเริ่มดูที่กราฟก่อนกราฟนี่พี่สินชัยจะเอาเคสไหนเพราะว่าเขาทำ
อันนี้ กราฟเนี่ย
M&A เยอะเหลือเกิน
ผมเอาตอนตั้งต้นเลยตอนจบเอาที่เป็นดีลใหญ่คือว่า ทุกคนทราบแล้วว่ากัฟเนี่ยก็คือได้ Advance มา 40% อันนี้คือตอนจบทุกคนรู้ละ
ค่ะ
อันนี้ผมก็คือ กัฟควบรวมกับอินทัชแล้วก็ได้ Advance มา
ค่ะ
40% อันนี้ทุกคนทราบละ
ค่ะ
อันนี้1บวก1มันเป็น3ได้ยังไงก็คือกัฟแต่เดิมเนี่ย
เดี๋ยวรบกวนพี่สินชัยแชร์หน้าจอด้วยได้ไหมคะแชร์สกรีนด้วย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูพี่สินชัยเริ่มเข้าไปสนใจกราฟตอนที่กราฟ
เดี๋ยว
เริ่มจะทำดีลกับ InTouch
ใช่แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพง เดี๋ยวผม
อันนี้นัยยะสำคัญอยู่ตรงนี้เอามาเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกัน
อันนี้ โอเคผมอันนี้เห็นกราฟแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคคือ เมื่อ ประมาณวันที่ 17 กรกฎาคมปีที่แล้ว มันมีข่าว กัฟควบรวมกับอินทัชแล้วหุ้นก็วิ่งขึ้นมาจาก 40 บาทขึ้นไป 70 บาท เสร็จแล้วกลับมาที่เดิมเลยก็คือแถวๆนี้
อืม
นะครับ อันนี้ ผมก็เลยจริงๆตอนนั้นผมก็มีวิเคราะห์อยู่แล้วล่ะแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยมานั่งแกะดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งก็นี่คือสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือแต่เดิมเนี่ยกัฟเนี่ยมันเป็นหุ้น growth PE ประมาณ 5-60 เท่า แล้วพอเป็นหุ้น growth เนี่ยก็คือมีการเลเวอเรจแล้วก็มีการไปซื้อโรงไฟฟ้าซื้อกัฟเนี่ยจริงๆเป็นหุ้น พอเข้าตลาดมาสักแถวๆ10 บาทแล้วก็ขึ้นมาใช้เวลา 4-5 ปีขึ้นมาเป็น 40 บาทก็คือเป็นหุ้น 4-5 เด้ง ทีนี้ พอกัฟควบรวมกับอินทัช มันก็เลยทำให้เกิด synergy ว่ากัฟมีหนี้สินเยอะแต่ว่าอินทัชเนี่ย เป็นหุ้นที่เป็นมีแต่เงินสดแล้วก็หนี้สินน้อยพอรวมงบกันก็คือเอาธุรกิจมารวมกันเสร็จเนี่ยพอรวมงบกันเสร็จ รวมทรัพย์สินรวมหนี้สินรวมส่วนผู้ถือหุ้นมันทำให้หนี้สินของกัฟเนี่ยลดลงและส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยพอหนี้สินลดส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยกัฟก็ได้รับการจัดอันดับตราสารหนี้ที่ดีขึ้น1 step อย่างนี้เห็นยังครับว่าเนี่ย1 บวก 1เริ่มเท่ากับ3ละ อันนี้ประเด็นที่1นะครับ
อืม
ประเด็นที่2กัฟเนี่ย แต่เดิมกำไรปีหนึ่งสักประมาณ 14,000 ล้าน ก่อนที่จะมี ตัว Advance พอมี Advance เนี่ยอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าพอมี Advance เนี่ย อย่าคิดว่าหุ้นใหญ่ไม่โตนะ Advance เนี่ย 2-3 ปีที่แล้วกำไรปีหนึ่งสักประมาณ 26,000 ล้านนี่สังเกตนะครับ Advance กำไรปีหนึ่ง 26,000 26,000 แต่พอตั้งแต่ เหลือ2เจ้าอย่างที่เราทราบแล้วก็ได้ 3BB เข้ามาเนี่ย Advance ไตรมาสแรกเนี่ยโตประมาณกำไรประมาณ 1,500 ล้านแทบจะเท่าครึ่งปีของในอดีตเลยถูกไหมครับทีนี้ พอ กัฟได้ Advance มา 40% อย่างที่เราทราบสมมุติเราเซซะว่าปีนี้ Advance กำไรสักประมาณ 42,000 ล้านเพราะว่าธุรกิจพวกนี้เราแทบจะเอา1ไตรมาสคูณ4ได้เลยถูกไหมครับคุณจอย
ค่ะอ๋อ40,000มาจากตัวเลข 10,000ตรงนี้แล้วคูณ4เข้าไป
พอ ใช่เพราะว่าคือเราต้องเข้าใจว่าธุรกิจอย่างโรงไฟฟ้าหรือว่าอย่างสื่อสารเนี่ยพวกนี้มันเป็น
ค่ะ
recurring income ซึ่ง ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะคาดการณ์ง่ายนะครับ ผมก็เอาตัวเลขคร่าวๆว่าสมมุติว่า ปีนี้จากไตรมาสแรกกำไร 1,500 ล้านเนี่ยปีนี้ Advance ก็จะกำไรประมาณสัก 42,000 ล้าน
ค่ะ
42,000 ล้านเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ Advance 40% เป็นส่วนของกัฟที่ถือใน Advance 40% ตัวเลขก็ประมาณสัก 16,000 ล้าน แล้วผมจะชี้ให้ดูตรงนี้ คุณจอยดูดีนะครับ กัฟ ก่อนที่จะมี Advance กำไรปีหนึ่งประมาณ 14,000 ล้าน แล้วช่วงนี้พอมี Advance กำไรโตขึ้นมาประมาณ 14,000 ถึง 16,000 ล้าน อย่างที่กี้นี้ผมคำนวณตัวเลขให้ดู แล้วเสร็จแล้วมันกลับมาที่เดิม
อืม
ทำไมอ่ะตอนนี้40 บาทกำไร 14,000 แต่ตอนนี้ เราได้ Advance มาแล้วกำไรเพิ่มอีกเกือบ 100% แต่โอเคมันมี dilute ก็คือว่า เขาจะเอาหุ้นมารวมเอาหุ้นของ อินทัชมารวมกันแล้วจำนวนหุ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นสักประมาณ 30% แต่กำไรมันโตเกิน 100% เพราะฉะนั้นตอนที่เล่นขึ้นไปแล้วมันกลับมาที่เดิมเนี่ยสังเกตตอนนี้ไม่มี Advance กำไร 14,000 พอมี Advance กำไรเพิ่มมาประมาณ 14,000 15,000 โต 100% แล้วมันกลับมาที่เดิม40 บาทตรงนี้ไม่มี Advance แต่40 บาทตรงนี้มี Advance แล้วทำไมเราจะไม่ซื้อล่ะ
อืมอืม
อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองAdvance เนี่ยอย่างที่บอกว่างบโตเนี่ยมันก็มาจากว่าเหลือ2เจ้ามี 3BB เสร็จแล้วเนี่ยAdvance ก็มี Cloud ที่ไปหุ้นกับ Google อย่างที่เราทราบและอย่างที่เราทราบว่า
ค่ะ
โลกอนาคตทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องขึ้น Cloud หมดพอขึ้น Cloud เสร็จ Cloud ไปไหน Cloud ก็ไปที่ Data Center Advance ก็มี Data Center หุ้นกับ Singtel หุ้นกับ Gulf คราวนี้โลกของอนาคตเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกอนาคต การมาของ AI การมาของ Data Center อันนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่เพราะฉะนั้น Data Center เนี่ยถามว่าใช้อะไรบ้างก็ใช้ไฟ Gulf มีไฟใช้สาย fiber optic เพื่อที่จะไปที่ Data Center Gulf ก็มี Advance Advance ก็มีสาย fiber optic ที่เพิ่งควบรวมกับ 3BB มาแล้ว ค่าไฟของเราก็ค่าไฟค่าที่ดินของเราก็ถูกกว่าสิงคโปร์อย่างเงี้ยครับมันก็คือ สังเกตนะ
อืม
Advance เนี่ยก่อนหน้านี้หุ้นมันนิ่งๆมาแต่พอตั้งแต่ที่ มี Gulf เข้ามาถือหุ้นเนี่ยก็จะมีการขยายอะไรอีกมากมายเช่นมี Data Center มี Cloud และที่เราทราบข่าวเมื่อไม่นานมานี้ยังมี Virtual Bank อีก
อืม
เห็นไหมก็คือที่ผมว่า1 บวก 1เท่ากับ3อย่างสมมติว่า Virtual Bank คืออะไร Virtual Bank ก็คือว่า ทาง Advance เนี่ย ก็คือได้รับใบอนุญาตให้ทำ
ค่ะ
Virtual Bank ธนาคารไร้สาขาร่วมกับ KTB แล้วก็ OR อย่างเงี้ยผมก็ให้ value ว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยทำไม1บวก1เท่ากับ3อย่างเช่น
เออ
พอธนาคารไร้สาขาเสร็จ ต้นทุนน้อยต้นทุนเรื่องคนไม่มีเราก็สามารถให้ดอกเบี้ยเงินฝากสูงกว่าธนาคารแบบดั้งเดิมได้หรือว่าให้ดอกเบี้ยสินเชื่อในราคาที่ถูกกว่าธนาคารดั้งเดิมได้อนาคตพวก non bank ก็จะเหนื่อยหรือว่า Advance หรือว่า อย่าง Gulf เนี่ยก็มีบล็อกเชนมี Binance อย่างเงี้ยเราก็มาต่อยอดกับพวก Virtual Bank ได้เพราะว่าอย่างของต่างประเทศเนี่ยอย่างของแบงก์กาเกาของเกาหลีเนี่ยก็ใช้เวลาไม่กี่ปีก็ไป disrupt แบงก์แบบดั้งเดิมได้อย่างเงี้ยครับก็คือที่ผมบอกว่า1บวก1เท่ากับ3พอ Gulf ได้ Advance มา แล้วที่สำคัญก็คือว่า พอ GULF ได้ Advance มาเนี่ยก็จะมีเงินสดเข้ามาก็อย่างที่บอกว่าปีหนึ่งสักประมาณ 14,000 15,000 บวกกับ GULF ของเดิมมี EBITDA หรือว่ากำไรที่ใกล้เคียงเงินสดปีหนึ่งอีกสักประมาณ 20,000 กว่าล้าน เบ็ดเสร็จเนี่ย GULF มีเงินสดปีหนึ่งประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้าน 4-5 หมื่นล้านเนี่ย เราสามารถเอาเขาไป M&A โรงไฟฟ้าอะไรได้มากมายสังเกตว่า GULF เนี่ยทำ M&A ไปซื้อโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะโซลาร์ฟาร์มแทบ่จะเรียกว่ารายวันเลย
ใช อืม
จะพูดอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น อันนี้คือการที่1บวก1แล้วก็เป็น3เพราะว่าพอได้ Advance มาแล้วไปเสริมกับธุรกิจของเดิมอย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่น Data Center ต้องใช้ไฟใช้
ค่ะ
Fiber Optic อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันคือการ1บวก1เป็น3ครับ
ค่ะแต่อย่าง GULF เดี๋ยวเอาคุยให้จบนะคะอย่าง GULF เนี่ยตอนไปรวมกับ InTouch แล้วก็ได้ Advance มาพี่สินชัยมาว่านี่คือการบวก1บวก1ได้3แต่พอเขาไป
ครับ ครับ
M&A เพิ่มขึ้นอีก เราบวกยังไงล่ะพี่
ตรงเนี้ย
<laughs>
คือมันจะมี pipeline คือตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าธุรกิจพวกเนี้ยมันจะมี มันจะ ธุรกิจอย่างโรงไฟฟ้าหรือสื่อสารเนี่ย มันจะเป็น recurring income ที่มันค่อนข้างที่จะคำนวณได้ง่ายเช่นเขาจะมี pipeline เลยว่า ในปีนี้เนี่ยจะมีโรงไฟฟ้าที่ COD คำว่า COD คือ
อืม
current operate date คือวันที่เริ่มรับรู้รายได้มันจะค่อยๆทยอยทยอยไปเรื่อยๆเช่นไตรมาส1ไตรมาส2ปีนี้ปีหน้าเขาจะมี pipeline ของเขาเลยว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาจะเพิ่มกี่เมกะวัตต์กี่เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคาดการณ์ง่ายได้เลยว่าคือมันโตแน่ๆเพราะว่าหนึ่งของเก่าเนี่ย มันก็มีรายได้เดิมที่มันทำกับการไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วมันก็ยังมีของใหม่เสริมเข้ามาอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่มันคาดการณ์ง่าย
ค่ะ
ผมอยากให้คุณจอยคิดอย่างนี้ง่ายๆสมมติเวลาเรามีโรงงานผลิตสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราผลิตมาเนี่ย บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายได้ขายไม่ได้แต่โรงงานโรงไฟฟ้าชนิดนี้เราผลิตมาเรารู้ว่าเราขายได้แน่ๆเพราะมีการไฟฟ้ารับซื้อมันก็เลยคาดการณ์งบง่ายไงครับ
อืมอืม
อืมครับ
แต่ว่าคุยเคสกราฟต่ออีกนิดนึงนะคะพอเขาทำ M&A จบไป1แล้วต่อด้วย
ได้ครับ
M&A 3 4 5 6เวลาเรามาคิดมาประเมินมูลค่าเราทำยังไงอะคะพี่
ครับ ครับเวลาผมประเมินมูลค่าเนี่ยผมก็ประเมินจากสิ่งที่ยังไม่ได้โกดเลยก็คือเช่นอย่างตอนนี้ที่ผมบอกว่าช่วงที่กัฟราคา40 บาทเนี่ย กำไรของเดิมกัฟเนี่ยก็คือตกปีหนึ่งประมาณสัก14,000 ล้าน
ค่ะ
พอรวม Advance เข้ามาอย่างที่ผมให้ดูงบ Advance เมื่อสักครู่
อืม
ก็ Advance ปีนี้ก็น่าจะกำไรสักประมาณ40,000 ล้านเป็นส่วนแบ่งของกัฟก็มาสักประมาณสัก15,000
อืม
ล้านก็เท่ากับว่ากัฟเนี่ยปีนี้ก็จะกำไรจะโตสักประมาณ 100% ปีนี้ก็จะกำไรโตสักประมาณ 100% สมมุติว่าปีนี้ผมก็คิดว่ากัฟเนี่ยไตรมาสแรกออกไปแล้ว 6,500 ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะอาจจะมีสักประมาณ 28,000 29,000 พอ 28,000 29,000 เราก็มาคิดเป็น EPS แล้วก็คำนวณออกมาราคาณปัจจุบันเนี่ย PE ก็อยู่ที่สักประมาณน่าจะ 23-24 เท่า ซึ่งจริงๆอดีตเนี่ยและอย่างหนึ่งถามว่า มันจะประเมินมูลค่ายังไง เราลองคิดแบบนี้นะคุณจอย หุ้นแบบกัฟอ่ะมันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยไม่มีธุรกิจแบบกัฟเลยกัฟมีโรงไฟฟ้ามีสื่อสารเบอร์หนึ่ง มี virtual bank ม
อืมี
มอเตอร์เวย์2สาย มีท่าเรือ อย่างเงี้ยครับมันคือ infrastructure ที่ครบวงจรมันจะไม่มีธุรกิจแบบกัฟในประเทศไทยเพราะฉะนั้นธุรกิจที่มันไม่มีตัวเทียบอ่ะแต่ว่าในต่างประเทศมันจะมีบางทีธุรกิจที่ไม่มีตัวเทียบอ่ะเราจะให้ PE เท่าไหร่บางทีมันก็ตรงนี้มันก็ประเมินยากส่วนใหญ่เวลาตลาดที่เล่นหุ้น growth กันน่ะ มันประเมินค่า PE ยากแต่ถ้าเกิดว่าตราบใดที่มันโตทุกๆไตรมาสทุกๆไตรมาสเนี่ยราคามันก็จะไปต่อได้เรื่อยๆประมาณนี้ครับ
อืมอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคือเคสกราฟยังต่อเนื่องไปอีกเราเลยยังไม่สามารถที่จะเอาลงมือจับคุณผู้ชมมาลงมือทำแล้วเห็นบรรทัดสุดท้ายได้เอาตัวที่จบเคสไปแล้วดีกว่าอย่างตัวของ
ครับ
BECL กับ BMCL คุณผู้ชมทันไหม รวมกันแล้วกลายเป็น BEM
BM
เอาเคสนั้นก่อนเคสนั้นที่รวมกันเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนานพอสมควรทีเดียวเราเห็นการที่เขาทำ M&A 1+1 แล้วกลายเป็น3ตรงไหนคะ
อย่างตัว เบมเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ
มีคุณผู้ชมท่านไหนบ้างไหมที่ทันตอนที่เขาควบรวมกันมีไหมคะ
เบมเนี่ยเขาควบรวมปี59
ค่ะ
ทรงเนี้ยคล้ายๆกับเลยอดีตเนี่ยมันจะมีหุ้นตัวหนึ่ง เป็นหุ้นทางด่วนชื่อ BECL
อืม
แล้วก็มีหุ้นรถไฟฟ้าใต้ดินตัวหนึ่งชื่อ BMCL
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย ตัว BECL ที่เป็นทางด่วนเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีเงินสดดีมากกระแสเงินสดดีมากเป็น
อืม
cash cow เลยคล้ายๆ InTouch เลย เสร็จแล้วตัวรถไฟใต้ดินก็คือ BMCL เนี่ยก็คือ เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างที่ทุกวันนี้เรานั่งกันนะครับคราวนี้รถไฟฟ้าใต้ดินเมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยหรือว่า10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันยังเป็นสิ่งใหม่ในเมืองไทยมันยังขาดทุนอยู่แต่ว่าพวกนี้มันธุรกิจพวกนี้เนื่องจากมันเป็นธุรกิจที่มันลงทุนหนักแล้วมันต้องใช้เวลาพอมันเลยจุดคุ้มต้นทุนไปมันถึงจะมีกำไรช่วงแรกเนี่ยขาดทุนผมจำได้ว่าตอนนั้นไอ้ BMCL เหมือนจะประมาณสักบาทกว่าๆเองมั้งแล้วเสร็จแล้วก็มีการควบรวม ทรงคล้ายๆกับรวมกับ InTouch เลยก็คือว่า แต่เดิมเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินหนี้สินเยอะแต่พอมารวมกับทางด่วน
ค่ะ
BECL ก็เลยทำให้หนี้สินลดลงแล้วก็
อืม
ธุรกิจมีความคล่องตัวมากขึ้นตัวนี้ผมจำได้ว่าเป็นเคสอดีตที่จบไปแล้วตอนนั้น BMCL ผมจำได้ผมเคยวิเคราะห์มันอยู่ประมาณบาทกว่าๆ2บาทนะครับแล้วพอช่วงที่มันควบรวมกันแล้วก็มีการขยาย รถไฟฟ้าสายต่างๆเนี่ยจำได้ว่าหุ้นมันเคยเล่นขึ้นไปถึง10บาทเป็นหุ้นเกือบ10เด้งนะตัวนี้ครับก็คืออันนี้ก็คือตัวอย่างว่าอันนี้1บวก1ก็เป็น3เหมือนกันครับ
ค่ะ เออตอนนั้นที่มีข่าวว่าเขาจะควบรวมกันพี่สินชัยสนใจเลยไหม
ตอนนั้น อ่ะผมวิเคราะห์ตอน2บาทแต่ว่าผมมาได้ตอนสักประมาณแถวแถว4-5 บาทตอนที่มันควบรวมกันแล้วเพราะว่าตอนที่เอาตรงๆเราเป็นนักลงทุนน่ะเราไม่ทราบเรื่องการควบรวมตอนนั้นน่ะ ผมเห็นตัว BMCL ตอนสักประมาณช่วงนั้นบาทกว่าหรือ2บาทแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าหนี้สินมันเยอะมาก
อืม
แต่พอตอนควบรวมกันนะผมซื้อตอนนั้นผมจำได้ผมซื้อแถวแถว4บาทกว่าตอนที่ควบรวมกัน แล้วสุดท้ายหุ้นมันจำได้ว่าไปประมาณถึงได้สักประมาณ10บาทนะครับตัวนี้
ค่ะก็ได้จากบริษัทหนึ่งที่มีหนี้เยอะมาได้อีกบริษัทหนึ่งที่มีเงินสดเยอะ ก็เลย
ใช่
ได้ผลในทางบวก ได้ผลในทางบวกพอดีอันนี้เป็น2เคสแล้วกันให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆก่อนว่าทำไมพี่สินชัยถึงเลือกที่จะทำการบ้านหรือว่ามีการทำการบ้านส่วนหนึ่งในหุ้นที่มีการทำ
ใช่
M&A กันแล้วมองว่ามันจะได้ประโยชน์จากการที่เป็น1บวก1เป็น3เมื่อกี้พี่สินชัยเกริ่นมาว่ามี1บวก1แล้วติดลบก็มี
อืม
หน้าตาเป็นไงคะ
อ่า ถ้า1บวก1ติดลบก็คือผมยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าเป็นของโลตัสควบรวมกับแมคโครแล้วกันอันนี้พอดีมันเป็นเรื่องที่เราทราบกันแล้วคือโลตัสเนี่ยมีการควบรวมกับแมคโครแล้วก็เป็น CP Extra ใช่ไหมครับ แต่เนี้ย ตัวนี้มันบังเอิญว่ามันเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจคือ เราก็ต้องไปศึกษางบดูว่าตอนที่เขาควบรวมเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่ารายงานที่ปรึกษาทางการเงินนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ไปเข้าไปอ่านได้ในหัวข้อข่าวของตลาดหลักทรัพย์เขาจะมีชี้แจงว่าทำไมก็ต้องซื้อโลตัสทำไมต้องซื้อโลตัสในราคาเท่านี้เขาก็จะมีบอกว่าโลตัสเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยกำไรปีหนึ่งประมาณ 8,000 ล้านบาทเสร็จแล้วก็ เอามาควบรวมกับแมคโครแมคโครเนี่ยช่วงก่อนโควิดก็กำไรปีหนึ่งสักประมาณ 6,000 ล้านบาทเดี๋ยวผมเปิดงบโลตัสให้ดู
ค่ะ
ดูนะครับ ก็คือ โลตัสก่อนโควิดกำไร 8,000 ล้านบาทแล้วก็แมคโคร ก่อนโควิดกำไร 6,000 ล้านถ้าเกิดเราคิดแบบ basic สองบริษัทนี้รวมกันเนี่ยปีหนึ่งก็ควรจะกำไรสักประมาณ 14,000 ล้านแต่ผลปรากฏว่านี่เราดูนะครับสมมุติปี 67เนี่ยนี่รวมกันมาหลายปีแล้วกำไรยังไม่ถึง 14,000 ยังไม่กลับเข้าไปเทียบเท่าก่อนโควิดเลยแปลว่าการควบรวมอันเนี้ย synergy มันไม่เกิดจริงๆมันไม่ได้เกิดคือตรงนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่มันไม่มีใครรู้อย่างเช่นอย่างโลตัสอย่างเงี้ยเวลาเราเดินเข้าห้างโลตัสอ่ะสมมติสมัยก่อนเนี่ย บางชั้นของโลตัสหรือว่าช็อปบางช็อปของโลตัสพอย้ายออกปุ๊บจะมีคนมาเสียบทันทีแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างสมมติเช่นธนาคาร BBL ธนาคาร SCB ย้ายออกไม่มีคนมาเสียบหรือบางทีที่มาเสียบแทนก็เป็นร้านที่มันไม่ดังอย่างเงี้ยคือห้างมันไม่เหมือนอดีตเพราะว่ามันโดน
อืม
disrupt จากพวกออนไลน์อย่างที่เราทราบกำไรมันก็เลยไม่มาตามนัด synergy มันก็เลยไม่เกิดอย่างเงี้ยครับก็คือ1บวก1ก็ไม่ได้เท่ากับ3เสมอไปครับ
ค่ะอันนี้เป็นเคสที่สรุปแล้วก็คืออาจจะเรียกว่า Synergy แล้วยังไม่ได้ตามเป้าติดลบไปถามในมุมของพี่สินชัยแล้วกันนะคะใครที่ เป็นนักลงทุนและเป็นสายต้องบอกว่าเป็นสาย Fundamental จริงๆเพราะว่าจะต้องทำการบ้านลึกอยู่พอสมควรนะคะสาย Technical อาจจะดูกราฟเป็นหลักเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ดูตามพี่สินชัยไปแล้วแล้วบอกว่าเฮ้ยปัจจุบันมันมีเยอะนะแล้วก็มันมีแนวโน้มในอนาคตด้วยที่อาจจะได้เห็นบริษัทที่เขาจะทำการควบรวมกิจการกันอีกในอนาคต จุดมันมีขั้นตอนยังไงสำหรับการที่เราจะเริ่มเข้าไป ดูว่าเคสเนี้ยน่าสนใจดูว่าเคสเนี้ย น่าตามทำการบ้านต่อหรือเคสเนี้ยน่าซื้อ มันแบ่งแต่ละ step ยังไงคะพี่สินชัย
อ๋อครับเราก็ไปดูว่า เวลาที่เขาควบรวมกันเนี่ยมันเกิด synergy ไหมสมมุติอย่างผมยกตัวอย่างอย่าง True รวมกับ DTAC เนี่ยเกิด synergy แน่นอนอันนี้เราทราบละแต่ผมจะยกตัวอย่างเช่น อันที่ไม่ใช่การควบรวมอย่างหัวข้อที่วันนี้เราคุยกันคือ Merge and Acquisition Acquisition ก็คือการที่ไปซื้อหุ้นของอีกบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมีการประเมินเช่นเวลา คือที่อยากจะเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่าเวลาเราลงทุนในตลาดหลักทรัพย์มันหนีไม่พ้นว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็เอาเงินไปลงทุนในอีกบริษัทหนึ่งเช่นอาจจะซื้อ 10% 20 3% 40% 50% แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการประเมินวิธีการประเมินทางทฤษฎีเนี่ยเราก็ประเมินจาก income approach ก็คือรายได้หรือว่า cost approach หรือว่า market approach ก็คือว่าเราก็ประเมินทั้งอาจจะมันมีทางทฤษฎีเนี่ยมันประเมินได้ 3-4 วิธีแต่วิธีที่เรานิยมกันเนี่ยเราก็ประเมินจาก market approach หรือก็คือประเมินจากราคาตลาดเช่นค่า PE PBV หรือว่า market cap เวลา เราเห็นกิจการหนึ่งไปซื้ออีกกิจการหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราจะได้มี benchmark ในการประเมินผมยกตัวอย่างแบบนี้ สมมติว่า เจมาซื้อสุกี้ตี๋น้อยผมยกเป็นตัวเลขคร่าวๆแล้วกันสมมติว่าเขาซื้อมาสมมติเจมาซื้อสุกี้ตี๋น้อยมาในราคา200บาท สุกี้ตี๋น้อยกำไรปีละ10บาท ก็เท่ากับว่า PE 20 เท่าอย่างนี้ผมยกตัวอย่างเป็นตุ๊กตาเราก็ต้องมาคิดว่า แล้ว PE 20 เท่าสำหรับธุรกิจแบบนี้มันถูกหรือมันแพงเราอาจจะไปเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมที่มันใกล้เคียงกันหรืออุตสาหกรรมร้านอาหารเช่นMK สุกี้ มากุโลหรือโอกับจูอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเปรียบเทียบได้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างในการวิธีคิดว่าเวลาอีกบริษัทหนึ่งไปซื้ออีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเราก็ จะมีวิธีประเมินยังไงว่าเขาซื้อถูกหรือซื้อแพงเราก็อาจจะเปรียบเทียบจาก Market Cap หรืออย่างวิธีที่ผมบอกว่าสุกี้ตีน้อยที่ผมยกตัวอย่างก็คือเป็นการประเมินจาก PE benchmark ก็คือค่า PE นั่นเองครับ
แต่พอเราประเมินแล้วจุดไหนที่เราคิดว่านี่แหละสมเหตุสมผลที่เราจะเริ่มลงทุน
โอเคเราก็ไปดูว่ามันมี synergy ไหมแล้วก็เขาซื้อถูกหรือซื้อแพงเช่นสมมุติว่าบางกิจการเนี่ย เขาซื้อไปที่ PE 50 เท่า 70 เท่าเงี้ยโอ้โหมันก็ไม่ไหวไหมมันซื้อแพงเกินไปแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราควรจะระมัดระวังก็คือเรื่องค่าความนิยม ค่าความนิยมคืออะไรค่าความนิยมก็คือสมมติว่า เวลาเราไปซื้อกิจการหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเราตีมูลค่าสินทรัพย์สุทธิมา100บาทแต่เราไปซื้อ140บาทอย่างเงี้ยครับไอ้40บาทที่เกินจากสินทรัพย์สุทธิมาเนี่ยเราเรียกว่าค่าความนิยมแต่นี้ค่าความนิยมเนี่ยบางครั้งมันเป็นสินทรัพย์ที่มันเป็นสีเทาๆในงบบางงบเนี่ยอย่างเช่นเวลาที่เราซื้อกิจการเนี่ยเราเห็นค่าความนิยมเยอะๆให้พึงระวังว่าเฮ้ยธุรกิจมันดีจริงขนาดนั้นเหรอทำไมมันต้องจ่ายค่าความนิยมแพงขนาดนั้นผมเห็นบางบริษัทไอ้ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อะสมมติสินทรัพย์มี100 บาทอะ เป็นค่าความนิยม40 บาทโอ้แบบนี้อันตรายนะ อย่างเงี้ยมันมีจริงแล้วก็คือ
<chuckles>
เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายอะไรไปแล้วก็ธุรกิจที่เขาซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วว่าเขาซื้อแพงอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะคะกับอีกหนึ่งเทคนิคในการที่จะใช้ข้อมูลข่าวสารต้องเริ่มจากข่าวสารนะพี่สินชัยเพราะว่าพอเราเห็นข่าวสารว่าเขาจะมีการซื้อกิจการจะมีการควบรวมกิจการกันปุ๊บเราถึงค่อยเข้าไปดูในส่วนของงบไปดูถึงความคุ้มค่าในการที่เขาจะทำธุรกรรมอันนี้นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจออย่าพึ่งที่ถามพี่สินชัยถึงขั้นตอนเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเห็นข่าวปุ๊บแล้วรีบเลย
ใช่ครับ ครับ
รีบซื้อเลยแต่พี่สินชัยไม่ได้รีบไม่ได้เริ่มต้นจากการเข้าไปซื้อเลยเริ่มต้นจากการที่เอาข้อมูลมาเปรียบเทียบ
อืม
เอาข้อมูลมาเริ่มดูทีละตัวทีละตัวเปรียบเทียบแม้กระทั่งกับสินค้าหรือว่ากับร้านค้าในประเภทเดียวกัน
ใช่
ให้เราได้เห็นกันว่ามันใช่ไหมมันตรงตามที่เขาบอกเราหรือเปล่าเพราะว่าในข่าวเขามักจะบอกพี่สินชัยว่า ควบรวมกันโดยจะเป็นแบบวินวิน
อืมใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้จะไม่มีใครบอกว่าควบรวมแล้วเดี๋ยวจะมีจุดด้อยอะไรส่วนใหญ่จะเป็นวินวินแต่ว่าอยากคุณผู้ชมลองเอาวิธีการของพี่สินชัยดูแล้วก็ลองไปปรับดูนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปเจาะลึกในหุ้นที่มีการซื้อกิจการหรือว่าควบรวมกิจการกันเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่สินชัยมากๆค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ